สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสบายวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูมะเขือเทศนะคะ ที่เราทำการโหลดต้นลงแล้วตอนนี้มันจะอยู่ในระยะที่เรียกว่าปลายฤดูแล้วนะคะ ก็คือมันเป็นช่อช่อบนนะคะ เริ่มให้ผลผลิต อันนี้เราแต่งไม่ทันนะคะ มันก็เลยจะมาติดมุ้งนิดนึง มันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าผีเสื้อสามารถวางไข่ติดที่ใบแล้วกลายเป็นหนอนเข้ามากินได้ ซึ่งตอนนี้เจอหนอนเริ่มเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ดึงลงไม่ทัน เพราะว่าดึงแทบทุกอาทิตย์เลย แต่ว่ามันก็พุ่ง เพราะว่าเบียร์ตัดแต่งไม่ทันแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ข้อดีอย่างที่เบียร์เคยบอกนะคะ เบียร์จะมาสรุปให้อีกทีนึง เพราะว่า เพื่อนๆลองมาดูตรงนี้ก่อน สังเกตว่าต้นมันจะไม่ตรงเหมือนเหมือนของสวนอื่นนะคะ เราจะพยายามดึง ดึงต้นเท่าที่ดึงได้มันจะโค้งไปทางไหน เราก็ ทำการผูกเชือกนะคะ วิธีการผูกเชือกน่าจะลงคลิปไว้ใน YouTube แล้ว เพื่อนๆลองลองไปหาดูนะคะ ว่าผูกเป็นเงื่อนยังไงนะคะ แบบเงื่อนง่ายๆเลย แล้วมะเขือเทศเขาก็ฟรีด้วย ไม่ไม่ไม่ล็อกจนเป็นคอคอดนะคะ ถ้าเราผูกแน่นไปเลยมันจะเป็นคอคอดนะคะ สารอาหารก็จะเดินได้ได้ไม่ดี เนี่ยคือผลผลิตอะมันเริ่มจากข้างล่างเลยนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยเก็บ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 แล้วก็แต่งใบออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมจนจนเราแต่งไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้แต่งแล้ว มันก็ ก็สุดอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็ทำเชือกนะคะ ตั้งเสา ตั้งเสาแล้วก็ผูกเชือกอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ต้นที่เขาสูงขึ้นไปเนี่ย ตบลงมา แต่ว่าบางทีเราก็ต้องขึ้นไปช่วย อาจจะมีปีนกระไดบ้างเล็กน้อย เพื่อดึงต้นให้เขาตบลงมาตามชั้น ให้ให้มันเป็นลักษณะนี้ แล้วก็พอเขาอยู่ได้แล้วอ่ะ เขาก็จะ เอ่อเป็นแนวกำแพงลงมา โดยที่เราไม่ต้องไปปีนกระไดเยอะ นี่เปียก็จะใช้วิธีผูกเชือกล็อกเอาง่ายๆ ประมาณนี้นะคะ ล็อกกิ่งล็อกกิ่งเขาไว้นะคะ นี่มันก็จะได้ผลผลิต อันนี้คือเก็บเมื่อวานเก็บออกไปเยอะแล้วนะคะ อันไหนที่ที่ที่มันออกข้างบนก็ใช้กระไดช่วยนิดนึงนะคะ อันนี้ย้อนแสงมองไม่เห็น นี่ มันก็จะ รกประมาณนี้เหมือนไม่ได้แต่งแต่ที่จริง ถ้าเราลงมาดูข้างล่างเราจะเห็นว่ามันแต่งแต่งใบออกจนหมด เก็บลูกออกจนหมดแล้วค่ะ เขาก็จะออกซ้อนเป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เป็น พิงค์ฟลามิงโก้นะคะ อันนี้จะเป็นคิงฟิชเชอร์ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนกำแพง กำแพงมะเขือเทศ ให้เราอีกทีนึง นี่ฝั่งนี้ อันนี้กิ่งเขาตกมาเยอะช่วงนั้นทำทัน เพราะว่าเดือนมกราที่ผ่านมาหนาวมาก <laughs> อุบลแล้วเป็นไข้หวัด เป็นทั้งเดือนเลย ไม่ไหวก็เลยพ่อได้แต่บำรุงน้ำหมัก แล้วก็ปุ๋ยหมัก ให้นะคะ ก็ได้รสชาติความหวานความอร่อยคงที่อยู่ นะคะ แต่ว่าเรื่องการตัดแต่งนี่ก็คือได้ได้โยนทิ้งไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ไปเก็บทีนึงลงมาเก็บทีนึงเบียร์ก็จะลิบลิบใบ ข้างบนให้มันโปร่งเนี่ยเราต้องคอยลิบใบเพิ่งลิบเมื่อวานคือลิบทุกอาทิตย์นะมันก็มาทุกอาทิตย์เหมือนกันก็งงๆอยู่เพราะว่าพอมันโปร่งแล้วแสงแดดมันก็จะได้ได้ลงมานะคะเพราะว่าใบที่มันทับอยู่ข้างบนอ่ะมันจะเหลืองๆอ่ะอันนี้มือชนหักหักไม่เป็นไรนะคะเอาออกเลยแล้วก็เหลือเหลือนี่เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาอันนี้มันก็จะเล็กแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นลูกปลายช่อปลายช่อและอันนี้ก็ยังได้อยู่ อันนี้ก็ยังถือว่าดี นะคะลูกปลายช่อมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ปลายช่อจริงๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปลายช่อแต่ว่ามันก็ยังปลายช่อก่อนอันเมื่อกี้นี่ ลูกมันก็ยังยังถือว่า สมบูรณ์คนชอบลูกใหญ่ก็มีคนชอบลูกเล็กก็มีคนที่รอทานลูกเล็ก พวกที่แบบมือใหม่หัดกินอะไรเงี้ย เขาก็ชอบชอบลูกเล็กๆก็มี นะคะ มันก็แล้วแต่ผู้บริโภคใครชอบลูกใหญ่ก็เขาก็จะกินต้นฤดูเพราะลูกจิ๋วๆก็เออเล็กแต่คนชอบลูกเล็กนี่ก็จะเล็กอันนี้เมื่อวานดกมากเลยสีส้มเก็บออกไปหมดแล้วนะคะอันก็จะเริ่มเหลือแต่ใบเนี่ย สังเกตดูกิ่งมันจะ เหมือนเป็นกำแพงสานกันไว้ไม่รู้มันจะมองเห็นไหมเพราะว่า กล้องมันไอ้นี่แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งนะคะคือถ้าถ้ามันเป็นไวรัสเนี่ยอันนี้เป็นไวรัสแต่ว่าเบียร์ไม่ได้ยกออกเบียร์จะดูว่ามันลามไปถึงไหนมันลามไปประมาณสาม สาม สี่กระถาง ตรงนี้นะคะแล้วก็พยายามไม่ให้มันชนกับตรงนี้ ต้องคอยตบมันลงมาแล้วแต่ว่าเป็นไวรัสอะข้างนอกเราไม่ได้บำรุงมันไม่มันไม่ออกผลผลิตแล้วแต่ข้างในอะ เท่าที่สังเกตดูมันให้ผลผลิตอยู่แต่รสชาติมันเพี้ยนไปนิดนึง นะคะรสชาติมันบิดไปนิดนึงก็ไอ้เบก็เก็บขายเป็นเกรดแบบตกเกรดราคาถูก ให้ผู้บริโภคที่เขาแบบ เอ่อ ที่เขามีสตังค์น้อยเนาะแต่เขาก็อยากทานเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อตัวนี้ไปทานก็มี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ฮันนี่ ก็อย่างที่เห็นอันนี้ก็ติดไวรัสไป สองกระถางไอ้ที่โล่งๆเนี่ยคือช่วงแรกที่มันติด แล้วเราเอาออกเนี่ยข้อดีของการที่ที่เราไม่เลื้อยยาวๆไปเราให้มันสูงอยู่แค่แบบระดับศีรษะเราทั้งทั้งปีคือมันสามารถมีอีกวิธีหนึ่งคือสามารถเลื้อยกิ่งพวกเนี้ยค่ะยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะซ้อนกันไปเรื่อยๆความสูงมันจะไม่สูงมาก เราสามารถเลี้ยงความสูงได้แต่ข้อเสียคือถ้ามันติดไวรัสขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันรื้อลำบากมากเลยอย่างปีที่แล้วที่เบียร์ทำมันรื้อไม่ได้เบียร์ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นวิธีนี้คือสามารถรื้อได้ นะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าแค่เหมือนกับต้นไข่ต้นมันมันเกยกันแค่ประมาณซ้ายขวาแค่นั้นนะคะแต่อันนี้คือมันปลายฤดูแล้วก็เลยลองลองที่จะไม่รื้อดู แล้วก็ไอโซนที่รื้อออก เด็ดออกไม่หมด ไอโซนที่รื้อออกข้างหลังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็เป็นกำแพงเห็นไหมคะ มันตกมาช่วงเนี้ย พวกเนี้ยแทบจะไม่ค่อยได้แต่ง แต่งไม่ทันเลยฝั่งนี้ ก็ปล่อยโล่งๆ อันนี้คือเก็บผลผลิตออกไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ พวกนี้เก็บผลผลิตออกไปหมดแล้ว แล้วก็แต่งออกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นจะเป็นปลายยอดเห็นไหม มันดกนะคะ นี่ มันดกมากเลย ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องลูก ฝั่งนี้ก็เป็น อ่า นี่ โซลาริโน่ เห็นไหม เขาก็ตกมาเป็นกำแพงที่เบียร์บอก แต่ว่าเราต้องขยัน นี่ เราต้องขยันที่จะริบ ริบกิ่ง ริบกิ่งตรงนี้ค่ะ เนี่ย มันจะเริ่มมีความเหลือง เพราะว่าแสงแดดมันส่องไม่ถึง อันนี้ริบไป เอ่อ ที่มันโล่งๆเนี่ย ตรงเนี้ย ริบไปอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ทำงานไม่ทัน มันก็จะมีเป็นบางเวิ้งที่ ที่เบียร์ยังแบบว่าไม่สามารถจะริบได้ เอาข้อเสียคือว่ามันชนกัน เนี่ย ไม่ดีเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้ามสายพันธุ์ได้เล็กน้อยเพี้ยนไปเล็กน้อยอะไร แต่ว่าเราไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ มันเป็น เอฟ วัน ก็ไม่ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบทรงมันจะเปลี่ยนหรืออะไร มันไม่ได้แบบเพี้ยนเยอะขนาดนั้นเท่าที่สังเกตดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้แสงแดดเริ่มเข้าไม่ถึงแล้ว นี่ อันนี้คือการ การที่เราไม่ค่อยได้แต่งดีเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นสีเขียว อ่า เมื่อกี้จะให้ดูนี่ที่เป็นไวรัสค่ะ นี่ที่โล่งๆเนี่ยคือเป็นไวรัส ก็คือรื้อรื้อออกหมดเลยกว่าจะเห็นคือน้องติด ติดกันนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็คือเป็นไวรัส เป็นไอตัวไทเกอร์ไม่ดีเลย ได้เอามาปลูกแล้ว ลูกใหญ่สีสวย ฉ่ำน้ำดี แต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็ติดไวรัสง่ายมาก เนี่ยทั้งเวิ้งเลยนะคะ ตั้งแต่ตะกร้าดำนู้นน่ะ ก็คือที่เบียร์ปลูกไทเกอร์ไว้ เบียร์ยกออกหมดเลย เพราะว่ามันเหลือไม่ติดไวรัสแค่สามปีต้น นอกนั้นติดไวรัส มันอยู่ใกล้กันมันก็ติดแล้วมันก็เป็นพาหะในโรงเรือนนี้ก็เลยยกออกหมด แล้วก็เอากิ่งชำที่เราชำมาใส่ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่ง ไม่ได้ผูกไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้แม่เขาก็เข้ามาทำให้ ช่วงนั้นคือแบบป่วยหนักมาก ไข้หวัด อ่ะ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นไวรัสแล้ว แต่ก็ไม่ได้เอาออก เพราะว่ามันมันปลายฤดูแล้วก็เลยว่า เออช่างมันแล้ว มันก็จะติดกันอยู่อยู่แถวเนี้ยค่ะ เนี่ยก็ดีมันเลื้อย มันเลื้อยลงมา มันก็จะเป็นกำแพงเราทำงานง่าย ฝั่งนี้ก็คือปล่อยปล่อยรกเลยนะคะ ปล่อยรกเลยแล้วก็ไม่มีเวลาทำเนี่ย แต่มันก็ถือยังถือว่ามันมันโอเค เพราะว่าเราปุ๋ยหมักถึงน้ำหมักถึงที่สังเกตดูถอยออกมาให้ดู เวิร์กนี้จะรกเป็นพิเศษ เพราะว่าทำงานไม่ทันนะคะ นี่อ่ะเวิร์กนี้อ่ะนี่ก็มาโซลาริโนนะ เขาก็จะตกมา นี่เป็นช่ออย่างนี้ ลูกเขาก็ยังสวยงามไหมคะ ยังได้ ยังได้ ขนาด อยู่ไม่ถือว่าเล็กเกินไปแต่ไอ้ลูกที่จิ๋วจิ๋วจิ๋วก็มี <laughs> พวกช่อปลายๆแล้ว มันก็จะประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะคะส่วนวิธีการโหลดเบียร์ไม่แน่ใจว่าเบียร์ลงคลิปมาช่วงนั้นมันมันงงเหมือนกับตัวเองโหลด เออน่าจะลงอะโหลดมือมือนึงแล้วก็ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมามันพังแล้วก็ถ่ายถ่ายเพื่อนดูพยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดนั่นแหละ นะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นี่ พยายามให้ข้างล่างมันโล่งไว้ปีนี้วิธีวิธีนี้ข้อดีคือเวลาเพี้ยไฟลงนะคะหรือว่าใบใบมีตำหนิใบถูกแมลงกัดหรือว่าตัวเพี้ยแป้งลงเพี้ยแป้งลงเนี่ยมันจะเดี๋ยวเบียร์พาไปดู เพี้ยแป้ง มันจะอยู่แถวนี้เยอะนะคะ นี่จะเห็นร่องรอยเห็นไหม อ่ะแสง อ่ะเนี่ยเป็นร่องรอยของเพี้ยแป้งค่ะการที่มันโล่งๆเราแต่งเอาใบออกหมดข้อดีคือถ้าเพี้ยแป้งขึ้นหรือมดมันขนเพี้ยแป้งขึ้นเราเห็นเราสามารถเอานิ้วเนี่ยค่ะลูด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 ไปได้เลยนะคะเนี่ยเบียร์ก็พยายามลูด ลูดเรื่อยๆนะคะ มันย้อนแสงมันไม่ชัดเลยฝั่งนู้นน่ะเต็มเลย ลูดไม่ทันก็มีพอลูดวันนี้อีกวันหนึ่งมันก็ขึ้นอีกนะคะแล้วก็พยายามลูดนี่นี่ชัดเจนเลยเพียแป้งเห็นไหม แล้วก็สังเกตดูว่าพอไอ ใบมะเขือเทศเราตรงไหนที่อยู่ดีมันนี่ลูกมันโห อื้อฮะนี่เอาถุงต้องตัดเอาเอาใส่ถุง นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดการ เนี่ยมันก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายว่ามันมีโรคแมลงอะไรหรือหรือถ้า มันเริ่มแบบมีกระจุกเหลืองๆอย่างที่เบียร์บอกหรือว่าใบมันเริ่มเปลี่ยนสีอันนี้ก็ต้องมาดูว่ามันขาดแดดหรือว่ามันเริ่มติดไวรัสก็ต้องมาดูที่ช่อมันอีกนะคะมันมันจะสังเกตได้ง่ายนะคะแล้วก็ เพี้ยไฟเห็นเห็นง่ายมากปีนี้เป็นปีที่เรากำจัดเพี้ยไฟออกได้เร็วโดยที่ ไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์ใช้อะไรเลยเพราะว่า เป็นคนที่ขี้เกียจ สรรหาสอหามานั่งดูแลเชื้อ นะคะต้องบอกตรงคือการทำเกษตรเบียร์บอกเสมอว่าอย่าทำให้ยาก ทำให้มันง่ายๆแล้วให้มันได้ผล ไม่ต้องไม่ต้องมีเครื่องมือชี้วัดอะไรเยอะสำหรับที่วันสบายเครื่องมือชี้วัดคือผลผลิต ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาชิมสัมผัสรสชาติรับรู้แล้วว่าเออประมาณไหนต้องเพิ่ม น้ำหมักหรือปุ๋ยหมักเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลดน้ำให้น้อยลงหรือต้องเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นคือทุกอย่างสังเกตด้วยด้วยตาเพราะว่า คือเราทำงานหลายอย่าง เราจะมาใช้เครื่องมืออุปกรณ์วัดอะไรมันสำหรับสวนเรามันลำบากแต่สำหรับสวนอื่นคือเขาเขาเขาไม่เขาอะไรล่ะเขาไม่ได้ปลูกผักหลายตัวเหมือนเรา เนาะเขาก็อาจจะจะทำได้เพราะว่ามีคนชอบถามว่าทำไมสวนเราไม่ใช้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆคือเราเราขี้เกียจ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยถอนชอนใบเราก็สามารถเอาออกได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันโปร่งมันโล่งแล้วมันก็แบบว่าเห็นง่ายพวกนี้ที่จริงเราต้องเอาออกเนี่ยอย่างตรงไหนที่มันเหลืองๆก็ลองสังเกตดูส่วนใหญ่มันจะมีเพี้ยแป้ง ตรงไหนที่มันมีใบเหลืองๆซ่อนอยู่เงี้ยเราก็ต้องต้องลองดูว่าเออมันมีเพี้ยแป้งไหมอันนี้มันย้อนแสงตัวเอง มันจะแบบว่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าก็จะพยายามชี้รายละเอียดให้เพื่อนๆดูเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มเหลืองก็ต้องมาดูว่ามันมีเพี้ยแป้งอยู่ข้างบนหรือว่ามันขาดแสงแดดอย่างน้อยคือมันเริ่มเหลืองเนี่ยเราควรจะเอากรรไกรค่อยๆตัด ตัดดึงตัดดึงลงตัดดึงลงเพราะว่า มันจะทำให้แสงแดดอะค่อยๆโป่ง โป่งแล้วก็แสงแดดมันทะลุลงมานะคะมันก็จะทำให้ได้ทั่วถึงขึ้นนะคะนี่แหละข้อดีของมันนะคะเพี้ยไฟวันนั้นเมื่อวานเมื่อวันเมื่อเช้า เมื่อเช้าเจออยู่ข้างหน้าก็เห็นปุ๊บก็เด็ดใส่ถุงออกเลยเนี่ยเบียร์ถึงบอกว่ามันกำจัดแมลงง่ายง่ายมาก นี่ เป็นไวรัสนะคะนี่ ให้ดูเลยว่าเป็นไวรัสแต่ก็ยังไม่ได้เอาออก อันนี้ทดลองดูว่าผลผลิตจะดีไหมสรุปแล้วอัดน้ำหมักเยอะดอกพึบแล้วก็ ผลผลิตก็ออกแต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เดี๋ยวให้มันหมดรุ่นรุ่นที่สวยๆที่มันค้างต้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเบียร์ก็จะจะรื้อ รื้อออกไปเลยนะคะข้างหน้าเพราะว่าไม่ไม่รอเอาไอ้ลูกพวกนี้แล้วมันมันไม่สมบูรณ์ นะคะเนี่ยถึงไม่ไม่อยากเลี้ยงแต่ว่าเรายังเสียดายไอ้พวกเนี้ย คือเราสามารถเก็บไปทำซอสได้ทำอะไรได้ มันก็มีคุณค่าของมันเนาะเราเราไม่จำเป็นต้อง ต้องแบบกำจัดทิ้งซะทั้งหมดพูดกันง่ายๆประมาณนั้นนะคะนี่ มันก็เป็นกำแพงลงมา ให้ดูมุมนี้บ้าง อ่ะ ก็ไม่บอกว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเองว่าจะปล่อยต้น เอ่อเขาเรียกว่า ปล่อยต้นตรงๆสูงขึ้นไปเลยแล้วก็ปีนกระไดเอาในการทำงานหรือจะหนึ่งต้นแล้วก็เลื้อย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 ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะให้มันไม่สูงให้สูงแค่ระดับระดับคอระดับหัวเราเราสามารถทำงานได้ง่ายๆก็อยู่ระดับประมาณนี้ นะคะมันก็ดีไม่ต้องขึ้นกระไดหรือวิธีนี้อาจจะมีขึ้นกระไดบ้างนะคะก็ปล่อยปล่อยจน มันไหลเป็นกำแพงเป็นแนวตกลงมาอย่างที่ที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่อันนี้เหมาะกับเบียร์ นะคะเหมาะกับเบียร์มากเลยเพราะว่า อ่าไอ้ข้างบนนี้ <laughs> อันไหนดึงไม่ทันมันดึงไม่ลงเงี้ย ก็คงต้องปล่อยปล่อยผลผลิตทิ้งบางส่วน แต่ว่าอันไหนที่เราสามารถดึงดึงลงทันแล้วต้นเขาเลื้อยเลื้อยลงมาเป็นกำแพงให้เราก็ถือว่าโชคดีไปเราไม่ต้องปีนเก้าอี้ทำงาน ไม่ต้องปีนบันไดทำงานเยอะ อย่างมากก็แค่เก้าอี้ไม่ต้องสูงเก้าอี้เตี้ยๆสักตัวหนึ่งปีนแค่สุดเอื้อมมือแล้วเราก็แต่งใบให้มันโปร่งดึงดึงกิ่งพวกเนี้ยค่ะ ดึงลงดึงลงดึงลงตบลงตบลงให้ให้มันมาเลยข้างล่างถ้ามันไม่ลงเราก็เอาเชือกอะค่ะผูก ผูกอะเขาก็เลื้อยลงเพราะว่าอันที่อันที่มันไม่นี่จริงๆอะคือเบียร์ทำงานไม่ทันแล้วเบียร์ผูกผูกหักลงไม่ทันมันก็เลยวิ่งขึ้นนะคะแล้วผลผลิตมันไม่ค่อยติดหรอกเพื่อนๆไม่ต้องกลัวจะได้ทิ้งผลผลิตอะไรผลผลิตข้างบนมันจะติดน้อยเพราะว่าอ่าโรงมันเตี้ยสามเมตรมันจะไม่ค่อยติดดอกมันจะร่วงนะคะ ก็ คลิปนี้ถือว่าอธิบายเรื่องลักษณะการโหลดโหลดลำต้นไว้ สามแบบเนอะแบบตรงๆตรงๆเลยตรงๆปล่อยตรงเลยแบบนอน นอนไปเลยทำปีที่แล้วเราไม่ work ตรงที่พอมันเป็นไวรัสไปหยิกแล้วมันหาต้นไม่เจอเพราะว่ามันกำจัดแมลงยาก นะคะเพราะว่าถ้าเราแต่งใบไม่ทันหรืออะไรเรากำจัดแมลงไม่ทันเลยนะคะกับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งมั้งที่ปล่อยตรงแล้วก็ค่อยโน้มมาแต่ว่าช่องช่องว่างเนี่ย มันห่างลงมันอาจจะทำได้น้อยก็คือปล่อยตรงแล้วค่อยปล่อยเขาโน้มลงโน้มโน้มลงมาลักษณะเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นต้นตรงๆเขาจะไม่บิดบิดไปบิดมาเหมือนเราแล้วก็ ค่อยๆ ปล่อยเอ็นลงเอ็นลงเอ็นลงเรื่อยๆอย่างนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะแล้วก็อันนี้วิธีคือดัดต้นไปเรื่อยๆดัดต้นไปเรื่อยๆดัดดัดไปเท่าที่จะดัดได้ดัดซ้ายดัดขวาดัดโค้ง ให้มันอยู่แค่สองฝั่งซ้ายขวา แค่นี้ อ่ะแล้วก็ปล่อยกิ่งมันพาดลงมาเป็นกำแพง กำแพงมะเขือเทศอีกทีหนึ่งคือ เบียร์ปีนี้คิดว่าเบียร์จบที่วิธีนี้เพราะว่ามันทำได้แค่ปีละหนึ่งวิธีเนาะแล้วก็ทำทำการทดลอง test มาเรื่อยๆอันนี้ปีที่สี่ก็ได้วิธีที่สี่แล้วคิดว่าปีหน้าปีที่ห้าก็ก็คงจะใช้วิธีนี้นะคะเสียเวลาช่วงช่วงที่เราแต่งกิ่งโค้ง โค้ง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 หน่อยแต่ ผลลัพธ์ตอนไปเบียร์ว่าโอเคดูแลเรื่องโรคแมลงง่ายด้วยนะคะเพลี้ยไฟอาจจะส่วนหนึ่งปีนี้มันเย็นมันเลยไม่ระบาดเยอะแต่ช่วงตอนเริ่มฤดูปลูกอะเพลี้ยไฟก็ถือว่าเยอะเพราะว่ามันร้อนเบียร์ก็สามารถกำจัดเพลี้ยไฟออกในโรงเรือนได้หมดโดยไม่ได้ฉีดไอชีวภัณฑ์อะไรหนักหน่วงแค่สารสกัดธรรมชาติปกติ นะคะไม่ได้แบบรุนแรงอะไรเลยคือฉีดก็ไม่ตายหรอกก็ฉีดกันกันไว้ ตัวกันตัวอื่นด้วยมากกว่า แต่ว่าอาศัยว่าพอมันง่ายเราก็เห็นร่องรอยของใบคือสายตาก็ยังยังพอได้อยู่ยังไม่ถือว่าอายุเยอะจนมองไม่เห็นนะข้อข้อเสียของคนทำเกษตรอายุเยอะคือ สายตาจะมองไม่ค่อยเห็นเวลาโรคแมลงเข้าทำลายที่ที่ใบเนี่ยคุณจะสังเกตได้ยากคุณจะมาเห็นอีกทีเมื่อมันเป็นเยอะแล้วแต่ข้อดีของคนที่ยังยังสายตาดีอยู่อายุน้อยอยู่แล้วมาทำเกษตรคือคุณจะสังเกตโรคแมลงใต้ใบได้ง่ายคือพอเห็นแบบรอยนิดเดียวเรารู้อยู่แล้วว่าลักษณะรอยรอยแบบแบบนี้คือคือโรคอะไรอะไรเงี้ยเราสามารถกำจัดได้ได้ทันก็เลยทำให้ปีนี้ไม่ไม่มีเพลี้ยไฟ ยังไม่มาเดี๋ยวรอลุ้นตอนร้อนไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วเสียฟอร์ม <laughs> แต่คิดว่ามันมันมาแหละเพราะวานเมื่อวานเจออยู่ตรงนี้นิดนึงก็เด็ดใส่ถุงเอาไปทิ้งเลย นะคะ ก็ ประมาณนี้หมอจะดูเหมือนรกๆนี่ ก็ถือว่าสรุป ให้ชัดเจนจากการทำงานประสบการณ์ในการโหลดต้นมาสี่ สี่วิธีสามสี่สี่วิธีนะคะ ตั้งแต่ทำงานมานะคะปลูกมะเขือเทศมาประมาณห้าปีแล้วก็ ตกแต่งแปลงมาหลายแบบแต่รู้สึกว่าปีนี้น่าจะซักเซส แล้วก็ตกผลึก จบอยู่ที่วิธีที่ที่ที่บอกเนี่ยค่ะ มันง่ายสำหรับเบียร์แล้วนะคะปีหน้าก็อาจจะเจอกันใหม่นะคะหรือว่าถ้ามีอะไรน่าสนใจอาจจะเดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกแต่ว่าส่วนใหญ่ ก็เพื่อนๆลองไป search ดูแล้วก็ลองดูในคลิปได้ นะคะใน YouTube เพราะว่าลงไว้ให้หมดแล้วก็เลยไม่อยากทำคลิปซ้ำไปซ้ำมาเยอะ นะคะคนมาใหม่ลองไปหาคลิปย้อนหลังดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย